เฟิร์นก็ปั้นจนเสร็จแล้วนะคะ ใช้มือ
Sonunda farksız.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาเปลี่ยนนะคะ เป็นเมนูที่ไม่ใช่ไทยหรือตุรกีนะคะ ก็จะทำเป็นเมนูอาหารจีนนะคะ ก็จะเป็นเมนูเป็นซาลาเปาทอดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเฟิร์นจะทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ มีน้ำ มีเกลือ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ มียีสต์แห้งนะคะ ส่วนผสมเดี๋ยวเฟิร์นเอาไว้ด้านใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ เช่นเดิมนะคะ มือก็ล้างสะอาดแล้ว ทีนี้น้ำอุ่นนะคะ อันนี้เป็นน้ำอุ่นเฟิร์นก็จะใส่ น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ยีสต์ไปเลยค่ะ รอให้ยีสต์ทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ เกลือนะคะ เฟิร์นใส่ ไปในแป้งเลยนะคะ แล้วก็คน เดี๋ยวเรามารอให้ยีสต์ทำงานค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ยีสต์ก็ทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ คน ให้ ส่วนผสมแป้งเข้ากับน้ำนะคะ แป้งอันนี้มันจะ เหนียวๆแบบแข็งๆหน่อยนะคะ มันจะไม่นิ่มนะคะ แต่ว่าเวลาเอาไปทอดแล้วมันจะอร่อย ได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นนวดต่อนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เฟิร์นจะพักแป้งไว้ในนี้นะคะ แล้วก็เอาพลาสติกแรปคลุมทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วแต่อากาศ ให้มันขึ้นเป็น ค่ะ ระหว่างที่เรารอแป้งขึ้นนะคะ เราก็มาผสมไส้นะคะ อันนี้เฟิร์นใช้ไก่สับนะคะ เป็นไก่ส่วนสะโพกนะคะ มันจะได้นิ่มๆนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะใส่ ซอส ปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะ เหล้าจีน1ช้อนโต๊ะ เฟิร์นหาเหล้าจีนไม่เจอนะคะ เฟิร์นมีแต่ว่าหาไม่เจอก็เลย ใส่เหล้าสาเกนะคะ ของญี่ปุ่นแทน น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ ขิงสับ กระเทียมสับนะคะ อย่างละ1ช้อนโต๊ะ กระเทียมเยอะไป แล้วก็มีนี่เลย ผักนะคะ เป็นแครอทกับต้นหอม เสร็จแล้วก็จะผสม ลืมนะคะ น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็พักเอาไว้นะคะ เรารอให้แป้งมันขึ้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบชั่วโมงนะคะ แป้งก็ขึ้นนะคะ แล้วก็ ไล่ลมแล้วก็ แป้งแบบนิ่มมือมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็ใช้ที่ตัดแป้งนะคะตัด40 กรัม แป้งมันแห้งนะคะทุกคนต้องทำไวๆค่ะ หาอะไรมาปิด ไม่ให้ เหลือนิดนึงนะคะ ก็ เดี๋ยว ใช้มือนวดๆนะคะ แล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆก่อน เพื่อง่ายต่อการนวดนะคะ ค่ะทุกคนเฟิร์นก็แบ่งแป้งแล้วก็ พัก เดี๋ยวเฟิร์นจะพักนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เฟิร์นก็พักแป้งได้แล้วนะคะ เฟิร์นก็จะเอาออกมาทีละอันนะคะ มันแห้งง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเฟิร์นก็ปั้นจนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดน้ำก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่น้ำมันนะคะจริงต้องเอา น้ำมันลอง ราดไปเลย เฟิร์นไม่มีฝาปิดนะคะ ก็เลยใช้กระทะอีกใบนะคะ เป็นที่ปิดนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ น้ำนะคะ 3 ใน 4 ของซาลาเปานะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เปิดไฟแรงๆเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็รอให้เดือดนะ รอให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะมันจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ คนปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันฟูขึ้นมานะคะ จริงๆเราต้องใช้ไม้ปิดนะ ใช้นี่เหมือนเดิมแล้วกัน แต่ว่า พอมันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็เพเยอนะคะ เพเยอไว้นิดนึง ต้มจนกว่า ทุกคนจะได้ยินเสียง แซ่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 นะคะ ก็คือ น้ำมันระเหยหมดแล้วนะคะ เหลือแต่น้ำมันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้ำหมดแล้วนะคะ ก็ทอดต่อไป จนกว่าข้างล่างนะคะ มันจะเหลืองนะคะ ดูอันนี้คือหยิกไม่แน่นนะคะ พอหยิกไม่แน่นมันก็จะ เพเยออย่างเงี้ย อันเนี้ยโอเคเนี่ย จิกแน่น อันนี้จิกไม่แน่น ปิดต่อไป เปิดไฟไม่แรงนะคะ ไฟกลาง ระหว่างนี้เราก็มาเอาน้ำมันนะคะ ตั้งน้ำมันให้มันเดือด แล้วก็เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นไทยแล้วกัน เผ็ดๆไปเลย จะทำน้ำจิ้มนะคะ ค่ะ เฟิร์นมีน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนิดซีอิ๊วหน่อยนึง พริกนะคะ น้ำมันพริกเผาเมื่อกี้ เอาแบบรวดเร็วนะคะ คนไปจน น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ ข้างล่างก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นตักขึ้นเลย นี่นะคะ ข้างล่างมันก็จะแบบกรอบๆนะคะ ข้างบนมันก็จะนุ่มๆลืมโรยงานะคะ นี่ค่ะ ก็เอาขึ้นทีละอัน นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะ พอดีเมื่อกี้นะคะบ้าบ้าไปตกปลามานะคะ ได้ปลามาพอดีเฟิร์นก็จะเอามาทำ ซาชิมินะคะ มันสดมากเลยทุกคน อันนี้คือเฟิร์นทำความสะอาดข้างนอกไว้แล้วนะคะ ยังไม่ได้เอาไส้ออกนะคะ ก็เดี๋ยว จะ แล่ปลานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ได้ <coughs> 1ชิ้นแล้วค่ะ แล้วก็ ทำต่อ นี่นะคะ ได้ปลา2ชิ้นเลยค่ะ ปลาอันนี้ก็สะอาดนะคะ เดี๋ยว เอาปลามา เช็ดเอาความชื้นออกหน่อยนะคะ ใช้กระดาษซับนิดนึง ตรงกลางมันมีก้างนะคะ ตรงนี้มันมีก้างอยู่เราก็ต้อง หั่นตรงนี้ออกนะคะ นี่นะคะก้าง เราก็จะได้เนื้อ แบบนี้มา เอาหนังออกดีกว่า นี่นะคะ เราก็จับหนัง ลูด นี่ค่ะทุกคน เราก็จะได้เนื้อที่ มันไม่มีก้างค่ะ มีแต่เนื้อ ทางไหนก็สักทาง ไม่กดปลานะคะ มีไม่คม นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวทำจนหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินปลาดิบนะคะ แล้วก็มีผักแหนมนะคะ เป็นแตงกวานะคะ แต่ว่าเราจะบีบมะนาวค่ะ นี่นะคะ ไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ
Uşak Mikatron. Di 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 di.
Ne o göster annene bakalım.
อะไร
Uçak mı?
อู้
Ne oldu benim oğluma? Olmuş benim canıma ne olmuş? Hı?
นี่นะคะทุกคน อี อร่อยมาก นี่ทุกคน ดู ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ ดู ใส่มือ
Somondan farksız.
Süper değil mi?
อร่อยมากเลย
Bu acı.
ไม่ใส่น้ำจิ้มก็อร่อย
Very nice lan.
อร่อยมากปลาสดมากเลยค่ะทุกคน เราว่าเพิ่งจับมาแล้วเพิ่งก็ ทำการแล่เลยนะคะอร่อยมาก หวานเนื้อหวานแบบ
Süper.
อร่อยมากเลย น้องมากินแล้วลูกน้องไม่ขอโทษ น้องงอน
มาเมีย
ค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็ขอให้กดไลค์นะคะ
บาร์บี้ อยากกิน
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ
มาเมีย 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 อยากเอานี้ใช้อันนี้
Tamam,
เอาอันนี้เหรอ ใส่อันนี้เหรอ
Aferin babası. Yep, aferin. Güzel mi? Süper.
ค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็ขอให้กดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของเรานะคะสำหรับวันนี้บ้านไร่ตุรกีไปแล้วค่ะ บ๊ายบายแม่มองไม่เห็นน้องเลยบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย